นะรีวิวแบบรวดเร็วนะฮะ astroid นะฮะ Template Framework ตัวนี้ผมเคยแนะนำไปแล้วนะ แล้วมันเจ๋งขึ้นกว่าเดิมนะฮะ มันมีเรื่องของ Article Layout Builder นะครับ นี่ฮะ สร้าง New Layout อย่างรวดเร็วก่อนนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ แล้ว Add Section เข้าไป ตรงนี้ผมจะใส่เป็นชื่อนะครับเป็นชื่อของอชื่อของบทความนะฮะ ก็เซฟไปนี่เอาแบบเร็วๆก่อนนะ แล้วสมมุติผมเพิ่มอีกครับ ผมอยากเพิ่มเป็นแถวใหม่นะ แต่ว่าจะแบ่งเป็น สอง คอลัมน์ก็ได้นะฮะ ตรงนี้ผมจะใส่เป็น grid ครับ grid ก็คือใส่ชื่อมีรูปนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดนะครับ แล้วก็เพิ่มอีกอันนึงนะฮะ ผมจะใส่เป็น accordion ครับ ที่กดและคลี่ได้นะครับ แล้วตรงนี้ผมจะใส่เป็นมีอะไรให้ผมใช้บ้างนะฮะ จริงๆใส่ map ใส่อะไรก็ได้นะ นี่ social share อ่าผมใส่แค่นี้ เซฟก่อนครับ นี่ ทดสอบ รูปแบบนะครับ เซฟใช้ภาษาไทยได้ครับ ไม่มีปัญหา นี่ฮะ จากนั้นเราก็ไปที่ Category ครับ สร้าง Category ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ทดสอบนะรูปแบบนะฮะ แล้วเลือกตรง Single Block Option ครับ นี่ฮะ เลือกเป็น Astro นะฮะ แล้วมันจะมีนี่ฮะ ทดสอบรูปแบบที่เราสร้างไว้มาแล้ว เราก็เซฟเลยนะฮะ เสร็จแล้วลองไปทำ Article ดูครับ ใส่ Article เข้าไป ทดสอบรูปแบบนะครับ คือปกติเราก็จะใส่แค่นี้นะครับ แล้วก็เราก็จะเซฟถูกต้องไหมครับ ในส่วนของ Block Option นะมันก็จะไม่มีอะไร Block Widget ก็ยังไม่มีอะไร จนกว่าเราจะเลือก Category ที่เราทำไว้ ก็คือทดสอบรูปแบบนะฮะเซฟนี่ฮะ Widget มาแล้วที่เราทำไว้ grid นี่เห็นไหมฮะ ใส่ grid เข้าไป grid เป็นแบบไหน grid เป็นแบบรูปครับ เลือกรูปได้ด้วยนี่ผมเลือกรูปโปเกมอนนี่อ่าโปเกมอนหนึ่งอ่าใส่รายละเอียดได้ครับโปเกมอนหนึ่งนี่ปั๊บใส่ลงใส่ลิงก์ได้หมดอันนี้ผมเอาไว้ก่อนนะอ่าข้ามไปก่อนแล้วก็กด apply ข้างบน แล้วทีนี้ทำงานง่ายขึ้นด้วยกด copy ครับ copy ครับ แล้วเราก็เข้าไปเปลี่ยนรูปครับ รูปนี้นี่เป็นโปเกมอนสองอ่านะฮะจะได้เห็นความแตกต่างครับนะฮะรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ apply ครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงต้องกด apply ข้างบน เปลี่ยนรูปนี้โปเกมอนสามนะฮะ นี่จะทำให้การทำงานของคุณสนุกมากขึ้นครับ แล้วก็ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็อย่าลืมกด apply ข้างบนนะ save change accordion ครับนะฮะใส่ item เข้าไปชื่ออะไรอะคำสมมุติคำสมมุติใครเอาไปเป็นคำถามเนี่ยคำถามที่หนึ่งอ่าอันนี้ก็ส่วนเป็นคำตอบที่หนึ่งเห็นไหมนี่ผมไปอย่างรวดเร็วนะนี่โอ้โหพอดีผมตื่นเต้นกับการใช้อของมันมากนะนี่ copy copy นะฮะนี่ผมเปลี่ยนเป็นสองนะปึ๊บอย่างรวดเร็ว แก้ไขสามนะฮะเดี๋ยวผมจะมีทำคลิปสอนนะฮะกดติดตามไว้ได้เลยนะฮะที่ช่องนะครับรูปวงรูปแบบอะไรอย่าลืม save นะฮะแล้วยังไงต่อฮะก็ save and close ครับ แล้วเราก็ไปสร้างเมนูครับสำหรับ category ใหม่ของเรานะฮะ new นะนี่ผมเป็นทดสอบรูปแบบนะฮะโอ้โหมันเจ๋งมากเลยครับ detail นะฮะเลือกเป็น category แบบไหนก็ได้ครับนะเดี๋ยวค่อยว่ากันแบบบล็อกแล้วกันนะเลือก category นี่ทดสอบรูปแบบแล้วก็เซฟเลย แล้วก็ไปดูที่หน้าเว็บครับ เมนูทดสอบรูปแบบ เขียนผิดอีกต่างหากนะฮะทดสอบรูปแบบ คลิกเข้าไป นี่ฮะ สิ่งที่เราใส่เข้าไปมันอยู่ใน item นะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ปืบนี่ปืบนี่นะอันนี้เป็น title ทีนี้มันมันมันไปดูยังไงนะ ไปดูก่อนไปดูก่อนไปดูก่อน template style astroid template option คือมันเจ๋งมาก เดี๋ยวผมจะสอนให้ใช้ตัวนี้นะครับ หลาย ๆ คนแล้วใช้ได้ฟรีด้วยนะครับเอ่อ article layout นี่ฮะ นี่รูปแบบเป็นอย่างนี้ใช่ไหม title ก็คือตรงนี้ชื่อ อ่า แล้ว title แต่งได้อีกนะ ในนี้แต่งได้อีกนะครับ ดีไซน์เนี่ย สมมุติผมอยากให้มันเป็นแบบ อะไรอะ heartbeat heartbeat ไม่รู้เป็นไง อ่ะ save ก่อน save save heartbeat เป็นไง นี่เห็นไหมมันเคลื่อนได้ด้วยนะครับทำให้แบบเวลาเปิดมาปุ๊บ เคลื่อนได้ด้วย อันนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ อ่า สมมติเป็น เป็น เป็น อะไรดี เป็น page up แล้วกันฮะ page up แล้วในนี้ยังใส่ background ได้ด้วยนะ เออ เนี่ย ใส่บล็อกกง background ได้นะ text link สีอะไร link hover สีอะไรใส่ได้หมดนะครับใส่ background ให้มันชัดๆเลยสีนี่ ชมพูเลย save ปึ๊บ นี่เห็นไหมแล้วนี้ไปแต่งกันเอาเองนะ ไปแต่งกันเอาเอง อันนี้ค่อยว่ากันนะครับ อ่า ไอ้พวกนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันครับ เนี่ย แอนิเมชันเป็นอะไร สวิงเงี้ยนะครับ ก็คือเวลาเปิดมาปุ๊บ ทำให้มันสวิง อันนี้ แอนิเมชันเป็นอะไร นี่คุณใส่ได้หมดเลยนะ นี่ผมใส่แล้วก็ลองเปลี่ยนดู โคตรเจ๋งอะนะครับ โคตรเจ๋งเลยอะ เนี่ย โอ้โห นะฮะ นี่ฮะ อันนี้แชร์ เห็นไหมปุ่มแชร์นี่นะ โอ้โห ทีนี้ แล้วในนี้คุณจะใส่อะไรก็ได้เพิ่มเข้าไปอีกครับ เนี่ย นะ ใส่แท็ก ใส่อะไรอะ article เข้าไปอีก โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะเลยเนี่ย มีใส่รูป ใส่ slideshow ใส่วิดีโอได้ด้วยนะครับ อ่ะ สมมุติเป็นวิดีโอ นะ save save นะ save close แล้วใน Layout เขาก็จะมีเปลี่ยนละนะครับ ที่เราทำงานเมื่อกี้นะครับ อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะ เดี๋ยวของของเต็มๆจะมาอีกทีหนึ่งนะ นี่เห็นไหมเพิ่มวิดีโอมาละ เราก็สามารถเอาวิดีโอจาก YouTube เนี่ยนะครับ มาใส่ได้นะครับอ่ะ นี่ผมก๊อปมาละปั๊บ นี่ใส่ title ได้ด้วยนะ นี่ใส่ title โชว์ related video ไหมนะฮะ อ่า ขนาด โอ้โห ได้เท่าไหร่ มันได้หมดเลยอะนะครับ อันนี้ผม save change กัน นี่ save แล้วลองไปดูครับ นี่เห็นไหมมีวิดีโอมาอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ โอ้โห โคตรเจ๋งเลยนะครับ อยากให้ลองใช้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะฮะ กดติดตามช่องผมไว้แล้วกันนะครับผม